สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเอ่ยทำตามเคล็ดลับสร้างนิสัยที่เขาว่าดีๆ กันเนี่ย สุดท้ายก็กลับไปที่เดิมอยู่ดี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้มันยั่งยืนขึ้น ผ่านมุมมองของเจวาซอนเฮรานะครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์พฤติกรรม ข้อมูลก็มาจากบทสัมภาษณ์งานเขียนต่างๆ ของเขาเลย มาลองแกะดูกันว่าทำไมคำแนะนำเรื่องนิสัยที่เราได้ยินบ่อยๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่คิด แล้วเฮรามีอะไรมาเสนอแทนบ้าง เริ่มตรงนี้ก่อนเลยไหมที่เฮราบอกว่านิสัยเนี่ยถูกให้ค่าให้ความสำคัญเกินจริงไปนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือในทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้วอ่ะนิสัยมันคือพฤติกรรมเล็ก ๆ อัตโนมัติเลยนะ ที่เราทำไปแทบไม่รู้ตัว ในสถานการณ์เดิม
อ๋อ แบบว่าหยิบมือถือมาไถ เปิดสวิตช์ไฟเวลาเข้าห้องมืดๆ อะไรแบบนั้นใช่ไหม
ๆ ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย ซึ่งมันคนละเรื่องกับความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ ที่มักจะคิดว่า นิสัยคืออะไรก็ได้ที่เราทำเป็นประจำทำบ่อยๆ
อ่าฮะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญที่เฮราฮาชี้คือเรามักจะทำสิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาดเชิงประเภทอะค่ะ
ความผิดพลาดเชิงประเภท
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนใช้เครื่องมือผิดประเภทไปหน่อย เราดันไปเอากลยุทธ์ที่ออกแบบมาสำหรับสร้างนิสัยเล็ก ๆ อัตโนมัติพวกนั้นนะคะ เช่นการทำซ้ำๆ การใช้ตัวกระตุ้น การทำให้มันเป็นอัตโนมัติ
ครับ ครับ
ไปพยายามใช้กับกิจกรรมที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ต้องใช้ความตั้งใจ ความพยายามสูง อย่างเช่น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ปรับการกิน หรือฝึกทักษะอะไรใหม่ ๆ ซึ่งกิจกรรมแบบนี้เฮราเรียกว่า การปฏิบัติเพื่อการเปลี่ยนแปลง หรือ transformative practices
อ๋อ
พวกนี้มันต้องการความใส่ใจ ความจดจ่อ และมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำให้มันอัตโนมัติเหมือนการแปรงฟันหรือเปิดไฟ
โห อย่างนี้ก็แสดงว่าการที่เราคาดหวังให้การไปยิมทุกวัน หรือการนั่งสมาธิกลายเป็นเรื่องง่ายง่ายอัตโนมัติแบบไม่ต้องคิดเหมือนนิสัยที่เราทำจนชิน จริง ๆ แล้วมันเป็นการตั้งเป้าที่ผิดตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้พอทำไม่ได้ปุ๊บก็รู้สึกแย่รู้สึกเซลล์โทษตัวเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะฮาราฮาเน้นเลยว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ล้มเหลวในการสร้างนิสัยนะ แต่กำลังพยายามฝืนทำให้สิ่งที่มันต้องใช้ความพยายามสูงๆเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องอัตโนมัติ ซึ่งมันขัดกับธรรมชาติของกิจกรรมพวกนั้นอยู่แล้ว พอทำไม่ได้ก็ท้อผิดหวัง ทั้งที่จริงๆ อาจจะแค่พยายามใช้กลยุทธ์ผิดประเภทเท่านั้นเอง
เข้าใจเลย แล้วพวกหนังสือแนวแฮกนิสัยล่ะครับ ที่ชอบแนะนำให้เลือกทำสิ่งที่ควรทำต่อให้เราอาจจะไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่ แล้วก็หวังว่าทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ง่ายกลายเป็นนิสัยไปเอง มุมมองของเฮราฮาต่อเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะไฮราฮาวิจารณ์แนวทางนี้ค่อนข้างเยอะเลย อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า ไอ้เจ้าการปฏิบัติเพื่อการเปลี่ยนแปลงหรือ transformative practices เนี่ย มันยังไงก็ยังต้องใช้ความพยายามอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องการความรู้สึกดีๆ ความเพลิดเพลิน หรือความพอใจจากตัวกิจกรรมเอง ถ้าเราไปฝืนเลือกทำสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ ไม่ได้อินกับมัน แค่เพราะคิดว่ามันดีหรือควรทำโอกาสที่จะทำต่อเนื่องไปนานๆเนี่ยมันน้อยมากเลยค่ะ
อ๋อ
การไปโฟกัสเรื่องทำต่อเนื่องกี่วันสร้างสถิติ หรือนับวันทำ21 วัน 66 วันอะไรพวกนั้น มันเลยไม่สำคัญเท่ากับการหาให้เจอว่ากิจกรรมอะไรที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ ตั้งแต่แรก เฮราฮาถึงกับบอกว่าปัญหาการสร้างนิสัยส่วนใหญ่คือปัญหาในการเลือกพฤติกรรมค่ะ ถ้าเลือกผิดแต่แรกเทคนิคอะไรก็อาจจะช่วยไม่ได้นาน
โห ชัดเจนเลย แสดงว่าแทนที่เราจะพยายามฝืนตัวเองทำในสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ย เราควรจะเอาพลังงานตรงนั้นไปใช้กับการค้นหาสิ่งที่มันเข้ากับเราจริง ๆ มากกว่า
ตรงประเด็นเลยค่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เฮราฮาเสนอ เป็นทางเลือกเขาเรียกว่ากลยุทธ์พฤติกรรม Spark ซึ่งมันไม่ได้เริ่มที่ว่าจะทำยังไงให้ได้ทำ แต่เริ่มที่จะเลือกทำอะไรดีที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ เหมาะกับบุคลิก เป้าหมาย สถานการณ์ของเรา
Spark เหรอครับ น่าสนใจ มันทำงานยังไงพอจะอธิบายหลักการคร่าวๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ Spark เนี่ย ตัวอักษรแต่ละตัวมันมีความหมายนะคะ S คือ select หมายถึงการเลือกเป้าหมาย แล้วก็ระดมสมองหาทางเลือก หรือพฤติกรรมต่างๆ ที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายให้ได้มากที่สุดก่อน
อืม เลือกเป้าหมายกับทางเลือกเยอะ
ใช่ค่ะ ต่อมา P คือ personalize คือการทำความเข้าใจตัวเอง หรือถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายก็ทำความเข้าใจกลุ่มนั้นให้ลึกซึ้งเลย ว่าอะไรคือแรงจูงใจ ความกลัว ข้อจำกัด บุคลิก บริบทของเราเป็นยังไง
ๆ เข้าใจตัวเอง
ค่ะ แล้วก็ A คือ attract พอเรารู้จักตัวเองจากข้อ P แล้วก็มาดูทางเลือกจากข้อ S แล้วเลือกอันที่มันดึงดูดใจเราที่สุด เหมาะกับโปรไฟล์เราที่สุด
เลือกอันที่ใช่
ถูกต้องค่ะ ส่วน R reduce กับ K keep เนี่ย เป็นเหมือนตัวเสริม R คือทำให้สิ่งที่เลือกมามันง่ายขึ้น ลดอุปสรรคลง K คือทำให้มันน่าพอใจหรือสนุกมากขึ้น แต่สองขั้นตอนนี้เฮอฮาบอกว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเสมอไปก็ได้นะคะ
อ๋อ R กับ K เป็น optional
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญจริงๆ อยู่ที่ S กับ P คือการเปิดใจหาทางเลือกให้เยอะๆ ก่อน แล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองให้ถ่องแท้ก่อนจะเลือก ซึ่งมันต่างจากวิธีสำเร็จรูปทั่วไป ที่มักจะให้สูตรมาเลยว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้
ฟังดูเหมือนการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากเดิมที่พยายามดัดตัวเองให้เข้ากับวิธี มาเป็นการเลือกวิธีการที่มันใช่กับเราตั้งแต่ต้น
ใช่เลยค่ะ มันคือการให้ความสำคัญกับการสำรวจตัวเอง การทำความเข้าใจตัวเอง เพื่อที่เราจะได้เลือกเส้นทางที่มันใช่จริง ๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ เฮระยังพูดถึงเรื่อง Digital Temperament ด้วยนะคะ คือคนเรามีความสัมพันธ์ทางจิตวิทยากับเทคโนโลยีต่างกัน ซึ่งมีผลต่อการยอมรับเครื่องมือใหม่ๆ อย่าง AI ด้วย แค่ฝึกอบรมอาจไม่พอ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
สรุปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่เราได้จากการคุยกันเรื่องแนวคิดของเจสันเฮราฮาวันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันยั่งยืนเนี่ยอาจจะไม่ใช่การพยายามทำเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นนิสัยอัตโนมัติไปซะหมด แต่เป็นการที่เรามีสติรู้ตัวในการเลือก แล้วก็ลงมือทำการปฏิบัติที่มันสอดคล้องกับตัวตนจริง ๆ ของเรา มีแรงจูงใจจากข้างในและทำให้เรารู้สึกเติมเต็มกับมันจริง ๆ
มีอีกมุมที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือเฮลฮาค่อนข้างกังวลว่า วัฒนธรรมแฮกนิสัยที่เราเห็นกันเยอะๆ ที่เน้นแต่เทคนิคเทคนิคเทคนิคเนี่ย มันอาจจะกำลังบั่นทอน การใคร่ครวญ การคิดสร้างสรรค์ หรือความเข้าใจตัวเองจริง ๆ ที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งจำเป็นต่อการเติบโตของเรามากๆเลย
อืม น่าคิด
ลองคิดดูว่าถ้าเราเปลี่ยนโฟกัส จากการพยายามบังคับตัวเองทำตามสูตร ไปสู่การค้นหาและเลือก การปฏิบัติที่มันสะท้อนตัวตนและเหมาะสมกับเราอย่างแท้จริง มันอาจจะเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจตัวเองที่ลึกขึ้น และการพัฒนาตัวเองที่มีความหมายมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับวันนี้ ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ